โอเค กลับมาพบกันด้วยความรวดเร็วนะครับกับการรีวิว skin ที่จะมาใหม่ในเกม Valorant นะครับ โดยที่จอยอัดคลิปเนี่ยวันที่ เจ็ด เดือนมีนาคม skin น่าจะมาไม่เกินวันที่ แปด หรือ เก้า นั่นเองนะครับ โดยที่จอยจะมารีวิว skin Oni Collection นะครับ สองจุดศูนย์ ดาบคาตานะที่คนรอคอยนั้นได้มาอยู่ในมือจอยเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เป็น Vandal Frenzy Ares และ Bulldog นะครับที่อยู่ใน bundle นี้ ราคาของ bundle นี้อยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย แต้มนะครับ และถ้าเกิดคุณอยากจะซื้อแค่คาตานะอย่างเดียวบอกเลยว่าไม่คุ้มอย่างแรง เพราะมันราคาแรงถึง ห้าพันสามร้อย แต้ม เรียกได้ว่าราคาตั้งขึ้นมากะให้เราเหมาทั้ง bundle อย่างแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเหมาแล้วถูกอกถูกใจก็ไม่เป็นไรเหมาไปเถอะนะครับ อีก สองพัน แต้มได้ปืนอีก สี่ กระบอกก็คุ้มอยู่นะทุกคน และที่จะไม่พูดถึงไม่ได้นะคะคือ Battle Pass ในแอคนี้ค่ะ ก็จะมี skin ทั้งหมด สาม ชนิดให้ทุกคนได้ยลโฉมกันนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ซีซั่นนี้จะบอกเลยว่านักเรียนจัด ไม่ว่าจะเป็นอ่าเจ็ตที่โยนออเปอเรเตอร์ทิ้งที่หน้าผานะคะ หรือว่าจะเป็น จี จี ที่ไม่ จี จี ของ Chamber เอ่อไม่แน่ใจว่าพ่นออกไปนี่จะทำให้คนอีกฝั่งหนึ่งรู้สึกดีหรือเปล่า แล้วก็ skin อันนี้จะเป็นการชอบในการส่วนตัวนะครับ Signature Marshal แล้วก็มีอีกหลายปืนเลยนะครับที่เป็น skin นี้นะครับ ค่อนข้างจะสีสันแสบตาพอสมควรเลยค่ะโทโปเก็กปักกี้นะครับ สีม่วง ซีซั่นนี้จะรู้สึกว่า skin Battle Pass จะเน้นไปทางสีม่วงและเขียว ไม่แน่ใจว่าทำออกมาให้ทีมคล้ายๆกับตัวละครใหม่อย่างเกโก้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าตัวละครใหม่ของเราก็เป็นโทนม่วงเขียวเช่นกันนะครับ skin นี้จะไม่แน่ใจอ่านถูกไหมเทลเทลทันเดโดยที่ skin ทั้งหมดเนี่ยที่อยู่ในคอลเลกชันของ Battle Pass นี้จะได้ทำการซื้อและปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ อ่ะที่ขาดก็จะเหลือแค่คลาสสิกแล้วก็ Spectre เท่านั้นที่เหลือก็จะเป็น skin ที่อยู่ใน Battle Pass แล้วก็ Oni สองจุดศูนย์ นั่นเองนะครับ เราจะไปลองดูกันว่า skin Oni นั้นสวยถูกใจทุกคนหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นคาตานะ ทั้งสี่สีที่จัดการปลดล็อกเรียบร้อยนะครับ อันนี้จะเป็นแอนิเมชันการกด Y นะคะ โดยที่ Oni เรามีสีสีนะครับ สี original ดำ ทอง น้ำเงิน เหลือง ก็คือเป็นสี original เลยที่จะเห็นทุกอย่างนะครับ ต่อไปเป็นสีที่สอง จะเน้นเป็นสีดำกับสีทองและสีแดงนะครับ สีเขียวชมพู มุ้งมิ้งน่ารัก และสีสุดท้ายนะคะ ที่จะชอบเป็นการส่วนตัวก็จะเป็นสีขาวฟ้าครับ ขาวสะอาด ขาวทั้งปลอกดาบและตัวดาบ แล้วก็เป็นออร่าสีฟ้า จะรู้สึกว่าอันเนี้ยเฟี้ยวสุดละ ตอนที่ดึงดาบออกจากฝักนี่บอกเลยว่าเห็นประกายตาโอนิ ออกมาครับ อ่ะ ต่อไป skin Vandal ก็สีสีเหมือนเดิมนะครับ ไปฟังเสียงกันดีกว่าว่าเสียงของ Vandal Oni สองจุดศูนย์ จะเป็นยังไงนะครับ โอเค Animation Finish จะเหมือน Oni หนึ่งจุดศูนย์ อันแรกนะครับ ต่อไป Blue Dog คือ สี Original ดำทอง เขียวชมพู และสีสุดท้ายนะครับ ขาวฟ้า ต่อไป Frenchie Frenchie ก็รู้สึกว่าค่อนข้างน่ารักใช้ได้นะ ถ้าเกิดว่าเป็นสีนี้จะชอบมากเลย เดี๋ยวให้ดู ทั้งสี่สีนะคะ ต่อไปอันสุดท้าย Aristo สีก็จะประมาณนี้ค่ะ อืม สวยมากเลย บอกเลยว่าจอยโดนทั้ง Vandal แน่นอนนะคะ เพราะว่าคาตานะเล่มเดียวจอยก็ต้องซื้อ ห้าพันสามร้อย อยู่แล้ว จะกลายเป็น เจ็ดพันหนึ่งร้อย แล้วได้ปืนแถมอีก สี่ กระบอกก็คงจะไม่เป็นไรค่ะ ต่อไปก็จะเป็น skin ที่อยู่ใน Battle Pass นะครับ Signature Sheriff Topoget Ghost นะครับ ถ่าย Shorty Stinger Bucky Judge Marshal Guardian Phantom Operator อ๋อ แล้วก็เกือบลืมไปว่า skill อ่า skin อันนี้นะครับ เปลี่ยนสีได้นะ อันนี้สี basic อันนี้สีแดง สีม่วง และสีเขียวม่วงค่ะ อ่ะสุดท้ายปืนโอดีนค่ะ โทโปเก็ตโอดีน ประมาณนี้นะครับ skin ที่อยู่ใน Battle Pass ทั้งหมด ก็จะจบการรีวิวตรงนี้แบบสั้นๆ คร่าวๆ ให้คนดูได้น้ำลายไหลก่อนที่จะเสียตังค์กันในซีซั่นนี้กันละกันนะคะ โอเค จบไปแล้วสำหรับการรีวิว ถ้าเกิดใครถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกระทืบไลค์กระทืบแชร์ให้กันหน่อยนะจ๊ะทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับเกม Valorant นั่นเองนะครับ เอาล่ะ ไปก่อน See ya adios ขอบคุณที่รับชมค่ะ